ถ้าเรายังไม่เคยทานอาหารเสริมมาก่อนเลยเนี่ยหลักยึดอย่างที่เดียบอกข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเนาะสามารถที่จะเอาไว้เป็นหลักยึดในการเลือกทานได้หรือบางคนเนี่ยเคยลองมาโชกโชนแล้วทานมาเยอะมากซะจนบางคนแบบท้อแล้วด้วยทำไมมันไม่ดีจริงๆหรอหรือแบบทำไมเราไม่เห็นผลลัพธ์กับตัวเองอะไรเงี้ยเนาะมีหลักยึดกับตัวเองสำคัญที่สุดไม่ต้องซื้อตุนค่ะทุกคนถ้ายังไม่เคยทานคอลลาเจนไม่ว่าแบรนด์ไหนก็ตามให้วัดผลลัพธ์กับตัวเองก่อนให้วัดก่อนเซตแรกเป็นยังไงดีจริงหรือเปล่าถ้ามันดีจริงเราค่อยทานซ้ำเราค่อยซื้อซ้ำนะคะใช้เซนส์ของตัวเองนี่แหละค่ะดีที่สุดบางทีเราเจอโฆษณาเยอะมากเราเจอแบรนด์อื่นมาขายไอเดียเราเยอะมากเลือกทานตัวไหนก็ได้แต่ต้องมีหลักยึดกับตัวเองต้องวัดผลลัพธ์กับตัวเองมันไม่มีใครบอกเราได้ดีเท่าตัวเราอีกแล้วถึงแม้กระทั่งเพื่อนเราอาจจะบอกว่าตัวนี้ดีมากเลยก็ตามไม่ต้องเชื่อตั้งแต่แรกถ้ามันไม่ดีจริงเราก็ค่อยกลับมาดูว่าโอเคเราป้องกันตัวเองถูกจุดไหมเราดูแลตัวเองเต็มที่แล้วหรือยังป้องกันจากต้นเหตุแล้วหรือยังเรารู้นิสัยของแต่ละตัวดีหรือยังเราเข้าใจจริงๆไหมเราทานถูกต้องถูกวิธีหรือยังก็ทำให้ทุกคนแบบเลือกคอลลาเจนทานแล้วก็ไม่ตกหลุมพรางอ่ะคนก็จะได้แบบมี mindset แล้วก็เข้าใจฉลาดเลือกสินค้ามากยิ่งขึ้นนะคะสุดท้ายก็คือฝากให้ทุกคนแบบกลับมาดูแลตัวเองกลับมารักสุขภาพตัวเองจริงๆยังมีรวมทำคลิปไว้นะคะแล้วก็ทำเป็นโพสต์หนึ่งรวมไปเลยว่ามีคลิปเรื่องอะไรบ้างเงี้ยก็ไปสามารถที่จะทยอยฟังได้นะคะเป็นประโยชน์มากๆเลย